สวัสดีครับ
เนี่ยมันโชคดีนะเจอเรา
ผมชื่อนัวเนียนะครับ หนูว่าเป็นแมวจร นัวเนียเป็นแมวจรใช่ไหมลูก ใช่ ตอนนี้นัวเนียน่าจะขวบหนึ่งแล้วมั้ง
อืม
พี่นัวเนียขวบหนึ่งนะคะ ตอนเจอนัวเนียครั้งแรกมาเปิดร้านที่นี่นะคะ แล้วก็นัวเนียหิวข้าวมาก แล้วก็นัวเนียข้ามมาหาแม่ มาขอข้าวกินทุกวันเลย ใช่ไหมครับ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่นางเป็นแมวจรก็จริง แต่ว่านางจะไม่กินอาหารที่มันค้างคืนนะคะทุกคน อาหารอะไรก็ช่าง เป็นอาหารเม็ดอะไรก็ช่าง นางจะแบบว่าไม่ทาน จะไม่ทานเลย ใส่กระป๋องแกะเสร็จให้กินพรุ่งนี้ต้องเอาใหม่ นางจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ไม่กินนะคะ แล้วก็เลี้ยงประมาณเดือนหนึ่งไหม ไปไปมามาเดือนหนึ่งค่ะ แล้วทีนี้เปิดร้านแล้วน้องเขาก็แบบ มาทานไอศกรีมที่ร้านค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละ น้องก็ชอบก็เลย ให้น้องเอาไปเลี้ยงทาน เพราะว่าน้องไม่มี เจ้าของ เป็นแมวจรนะคะ แม่เขามาคลอดลูกไว้อยู่บนดาดฟ้าของฝั่งตรงข้าม เขามีพี่น้องอยู่3ตัว แต่ว่า2ตัวก็โดนรถชน เหลือ2ตัว เหลือตัวเดียว เหลือพี่เนียตัวเดียวค่ะ แล้วเขาก็ข้ามไปข้ามมา ข้ามไปข้ามมาทุกวันมาส่งสวยทุกวันกินข้าวกินแล้วก็กลับไม่รู้ไปนอนที่ไหนกลางคืน กลางวันก็ไม่มา มาจะมาช่วงประมาณ5โมง มาอยู่ด้วยประมาณถึง3ทุ่มไหม ถึง 3ทุ่มแล้วก็ข้าม
อืม ถึงปิดร้านอ่ะ
จนปิดร้านแล้วก็ข้ามไปส่งแล้วเขาก็จะกระโดดข้ามไปในซอกค่ะ ไม่รู้ว่าเขาไปไหน ไปนอนที่ไหน แต่ตอนนี้นะคะ โนเนียมีพ่อกับแม่แล้วนะ น้องรับเลี้ยงแล้วค่ะ ได้กี่เดือนแล้วไม่รู้ 3-4 เดือนแล้วมั้ง ไปอยู่กับน้องประมาณ 3-4 เดือนแล้วค่ะ และตอนนี้นะ นัวเนียเป็นเด็กที่สะอาดมาก ขาวจั๊วะเลย ดู จากเมื่อก่อนนะคะ ทุกคน จากเมื่อก่อนที่แบบขี้เหร่มาก ดำเม็ดเลยนะ จมูกไม่ใช่สีชมพูนะคะ ดำปิ๊ด หูก็ปิ๊ดเลยค่ะ ตอนนี้ขาวจั๊วะเลย ตอนนี้นัวเนีย เป็นลูกคุณหนูไปแล้วค่ะ ลูกคุณหนูนัวเนีย นัวเนียเป็นตัวผู้นะคะ เป็นแมวตัวผู้ ที่ทำไมถึงชื่อของคำว่านัวเนียมาจากไหนก็คือแบบว่านางจะชอบมานัวเนียกับคน มาชอบมาคุกมาหยอกมาโน่นมานี่นัวเนียอยู่ไม่ห่างก็เลยตั้งชื่อให้ว่านัวเนีย น่ารักไหมคะ หนูชื่อนัวเนีย ใช่ไหมหนูเป็นแมวจร แต่ตอนนี้มีพ่อกับแม่แล้ว วันนี้ ช่วงปีใหม่ยุ่งมากเลยไม่ได้เจอน้องเลย วันนี้น้องเลยมา Happy New Year ย้อนหลังใช่ไหมลูก วันนี้บอกว่า Happy New Year ย้อนหลังครับ คิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่ไหม ปกติจะพูดเก่งเก่ง เถียงคำไม่ตกฟาก วันนี้เป็นเด็กดีนิ่งใช่น่ารักไหมคะทุกคน นัวเนียเป็นเด็กน่ารัก